เธอชื่อ ดรีม ชีวิตของเธอคือความฝันของใครหลายคน และคอนเทนต์ของเธอ คือความจริงผสมศิลปะในการเล่าเรื่อง ทุกเช้า เธอลงจากลิฟต์กระจกของคอนโดหรูระดับโลกใจกลางเมือง โครงการที่ถูกประเมินมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาท ในคลิปที่เธอพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจ คอนโดหลังนี้คือของขวัญให้ตัวเองจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ เสียงดนตรีบรรเลงคลอเบาๆ ขณะกล้องแพนผ่านวิวกรุงเทพจากระเบียงห้องเพนท์เฮาส์ แต่เบื้องหลังที่แท้จริง มันคือ เช่า ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องโกหก แค่เป็นเรื่องเล่าที่เธอเล่าได้เก่ง เก่งจนคนดูเชื่อ จากนั้นดรีมก็ไม่หยุดแค่คอนโด เธอบินไปดูงานต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งปารีส โตเกียว ดูไบ บาหลี ทุกที่มีคอนเทนต์ ทุกภาพมีคำนิยามว่า เธอสร้างเองกับมือ แล้ววันหนึ่ง เธอก็หันมาทำธุรกิจในประเทศ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแนวมินิมอล ต่อด้วยร้านข้าวมันไก่ โลโก้เก๋ติดหน้าโครงการ ร้านซักรีดสะอาดเนี้ยบแบบเกาหลี และร้านทำผมระดับ high-end ที่มีบาร์น้ำและแชมเปญเสิร์ฟลูกค้า เธอถ่ายคลิปทำความสะอาดร้านด้วยตัวเอง สวมผ้ากันเปื้อน ล้างจาน เช็ดโต๊ะ หั่นไก่ พร้อมแคปชั่น อย่าหวังความสำเร็จถ้ายังกลัวมือเปื้อน ทุกอย่างดูจริง ดูขยัน ดูสร้างตัว แม้หลายธุรกิจจะจดชื่อในนามบริษัทบุคคลอื่นก็ตามที แต่สิ่งที่เธอเก่งที่สุดไม่ใช่การบริหารร้าน คือการบริหารภาพลักษณ์ เธอรู้จักคน รู้จักคอนเทนต์ รู้จักวิธีพูดให้คนฟังแล้วอยากเป็นเธอ และเมื่อมีคนอยากเป็นเธอ เธอก็เริ่มขายความฝัน ใครที่มีฝันแบบฉัน อยากเริ่มต้นธุรกิจแบบฉัน ฉันเปิดรับ partner ให้คุณเป็นเจ้าของร้านแบบฉัน แต่ไม่ต้องเหนื่อยเอง เพราะฉันมีระบบให้คุณใช้ ใช่ เธอกำลังเปิดแฟรนไชส์หรือบางทีอาจเรียกได้ว่า ขายความฝันให้กับนักล่าฝัน หลายคนหลงรักเธอ บางคนลงทุนตามเธอ บางคนสงสัยเธอ แต่ไม่มีใครเมินเฉยเธอได้ เพราะเธอไม่ได้ขายสินค้า เธอขายชีวิตที่คนอยากมี ในโลกยุคนี้ นั่นคือธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดความฝันที่ราคาแพงที่สุดของ ดรีม ชื่อของ ดรีม เคยถูกยกย่องว่าเป็นไอดอลของหญิงสาวยุคใหม่ ที่ขยันสร้างตัวเองจากศูนย์ แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและคลิปสวยหรู เธอมีความลับที่ไม่เคยเปิดเผย ในวันหนึ่ง เธอโพสต์ภาพเคียงข้างหญิงสาวคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า เธอคือคนที่เปลี่ยนชีวิตฉัน ภาพนั้นถูกไลค์เป็นแสน แชร์เป็นล้าน หญิงสาวคนนั้นคือ พี่หลง นักธุรกิจสาววัย สี่สิบ ต้นๆ เจ้าของกิจการอสังหาและฟินเทคระดับประเทศ เธอเคยเป็นคนเงียบขรึม โลกส่วนตัวสูง แต่กลับไว้ใจดรีม เพราะถูกดึงดูดด้วยความสดใส ซื่อ ในสายตา และไฟฝันของเธอ ดรีมเล่าเรื่องความยากลำบากในอดีต น้ำตาคลอขณะแชร์วิสัยทัศน์ เธอพา พี่หลง เยี่ยมทุกสาขาธุรกิจของตัวเอง ทำรายงานบัญชีปลอมขึ้นมาโชว์ และหลอกว่าเธอกำลังสร้างแพลตฟอร์มเปลี่ยนโลกที่ขาดแค่ทุนก้อนสุดท้าย พี่หลงลงทุนให้กว่า หกพัน ล้านบาท ไม่ใช่แค่เงิน แต่ด้วยความรัก เธอหลงรักดรีม และเธอเชื่อว่าดรีมจะเป็นอนาคตของวงการสตาร์ทอัพหญิงในไทย ดรีมไม่ได้ปฏิเสธ เธอใช้รอยยิ้มและสายตานุ่มนวลตอบกลับความรักนั้นโดยไม่พูดตรงๆ ทุกอย่างคลุมเครือ พอที่จะให้หวัง แต่ไม่ผูกพันชัดเจน หก เดือนผ่านไป ธุรกิจที่เคยอวดไว้ ทยอยปิดตัว ร้านข้าวมันไก่กลายเป็นร้านให้เช่า ร้านทำผมหรูเงียบเหงา แพลตฟอร์มในฝันไม่มีวี่แวว และในที่สุด พี่หลงพบความจริง ว่าเธออาจไม่ได้แค่โดนหลอกทางธุรกิจ แต่โดนหลอกทั้งหัวใจ ข่าวใหญ่พาดหัวทั่วโซเชียล สาวอินฟลู หลอกนักธุรกิจหญิงสูญกว่า หกพัน ล้านบาท คอมเมนต์ถล่ม มีทั้งคนสะใจ คนผิดหวัง และคนที่ยังเชื่อว่าดรีมไม่ผิดแค่พลาด เธอปิดคอมเมนต์ ลบวิดีโอทั้งหมด แบรนด์ที่เคยร่วมงานทยอยถอนตัว ยอด follow ลดฮวบ ไม่มีใครเช่าร้าน ไม่มีใครต่อสาย ภาพสุดท้ายของเธอในโลกออนไลน์คือ หญิงสาวผมเผ้ายุ่งเหยิง นั่งกินข้าวกล่องหน้าตึกพังๆ พร้อมข้อความสั้นๆ ทุกความฝันมีราคาที่ต้องจ่าย แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยัง